สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาดสองคิวนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นของ HITACHI นะครับรุ่น ZW หนึ่งร้อยสิบ ห้า บี นะครับอ่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพเขาเนี่ยก็มาค่อนข้างสวยเดิมเนียนมากๆนะครับเครื่องยนต์ปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินพาไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูในส่วนของหัวเก๋งนะครับแล้วก็จะไล่ไปในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะฮะเริ่มจากขนาดยางเลยแล้วกันนะครับขนาดยางของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางมาตรฐานนะครับของรถตักไซส์สองคิวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับยี่สิบห้า นะครับอ่าแล้วก็ดูสภาพยางของเขานะครับสภาพยางแบบนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าลูกค้าเอาไปเนี่ยใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะสภาพหัวกงหัวเก๋งนะครับไม่ได้มีรอยผุนะครับบันไดนะฮะค่อนข้างเนียนนะครับแล้วก็มีตัวจับกันลื่นมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะเนี่ยนะครับ อ่ามีตัวจับกันลื่นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็รูปทรงนะครับก็ตามสไตล์รถ ห้า วี นะครับเขาก็จะเป็นรูปทรงที่ค่อนข้าง modern นะครับดูทันสมัยนะครับดูสปอร์ตนะครับไล่สีดูหล่อขึ้นนะครับอ่านี่นะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับคัสซีไม่ผุนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะเรียบเนียนนะครับคัสซีสวยนะครับตัวนี้นะครับ อ่า body ด้านหลังของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาสวยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านบนขวามือนะครับคันนี้นะครับมาใหม่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับใช้ดีแน่นอนนะครับนี่ฮะสภาพยางอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้างเรียบเนียนมากๆนะครับยางนะครับใช้กันได้ยาวๆนะฮะไม่ต้องห่วงครับ นี่นะฮะสวยนะครับ body อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้มีรอยผุนะครับ อ่าบังโคลนนะครับลูกค้าลองดูตามจุดบังโคลนบันไดของเขานะครับก็ไม่ได้มีรอยสนิมอะไรมากมายนะครับหัวเก๋งนะครับไม่มีรอยผุนะครับเรียบเนียนเลยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเกียร์เขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ปั๊ม hydrostatic นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับในส่วนของสภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็แห้งเนียนดีมากๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเขาก็จะมีระบบเกียร์ออโต้นะครับเขาจะใช้เป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่มีระบบนะครับเขาจะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะครับแต่ว่าในจุดของเกียร์ออโต้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าขึ้นไปเล่นบนหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาใช้งานยังไงนะแล้วก็เนี่ยนะครับในส่วนของแขนนะครับก็ไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับตรงตรงตรงเตงแห้งเดิมดีหมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะลูกค้าดูนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลค่อนข้างดีนะครับเขาจะมีตัวยางนะครับกันเศษวัสดุเข้าไปชนพวกสลักหมดเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเจ้าของเก่าดูแลรถค่อนข้างดีนะครับคันนี้นะครับแล้วก็นี่นะฮะมุ้งกงมุ้งกี่ของเขาเนี่ยเจ้าของเก่าดูนะครับเขาเสริมเหล็กกันมาหมดเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะช่วยลดการสึกหรอของมุ้งกี่ให้เราได้นะครับเนี่ยนะฮะ เสริมหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าจะกันเป็นตัวช่วยลดการการสึกหรอได้ดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันต่อนะครับเป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับว่าด้านบนหัวเก๋งของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับไป ขึ้นมาในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับด้านบนหัวเก๋งของเจ้าตัว ZW หนึ่งร้อยสิบ ห้า บี คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะชุดเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยแตกรอยดามนะครับ เนี่ยไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวนะครับลูกค้าดูนะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังห้องเครื่องของเขานะครับก็แน่นอนนะครับเรียบเนียนมากๆนะ <laughs> รอยสนงสนิมอะไรก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับอ่าสวยนะครับแล้วก็ control นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับลูกค้าครับเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ control ก็จะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับ นี่นะฮะปึ๊บอ่านี่นะครับ คอนโซลหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสวยนะครับเดี๋ยวเราลอง test กันนิดนึงนะครับว่าคันนี้นะครับเขาจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวปิดที่กันแดดก่อนนะครับ อ่าการตอบสนองก็ค่อนข้างที่จะตามไม้ตามมือดีนะครับลูกค้าครับ นะฮะค่อนข้างเรียบเนียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับ อ่ากดตัวก็กดตัวได้ลอยสบายๆนะครับปั๊มไม่โหลดเครื่องไม่โหลดนะครับเนี่ยนะฮะ แรงปั๊มดีพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ดู เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟร์นะครับเวลาที่เราทำงานเวลาเร่งเครื่องเนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยควันดำออกมาเลยนะครับเนี่ยนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับเขาก็จะทำงานได้ไวนะครับประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็นี่นะฮะลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นดีปกติมากๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลอง test เกียร์กันนิดนึงนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตามที่ได้แจ้งไปข้างล่างนะครับกดเบรกมือปุ๊บ นะฮะไฟเบรกมือก็จะหายไปนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถเลือกเกียร์ได้ว่าเราจะให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับเขาจะไล่ไปเองนะครับเขาจะไล่จากเกียร์หนึ่ง สอง สามนะครับถึงจะสุดที่เกียร์ที่เราเลือกนะครับอย่างตอนนี้ผมเลือกที่เกียร์สามนะครับเขาก็จะหยุดแค่ที่เกียร์สามนะครับจะไม่ทะลุไปเกียร์สี่นะครับตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวรถมันจะไล่ความเร็วไปเองนะครับเราแค่ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับ นะ รถมันก็จะไล่จากเกียร์ต่ำนะครับแล้วก็พอเป็นรถรุ่นใหม่เป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยการออกตัวของเขาก็จะทำได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับ นี่ฮะปูดปาร์ตมากนะครับ โอ้โห ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับขับเร็วนะฮะตัวนี้นะครับทำงานค่อนข้างดีนะครับโอเค เนี่ยนะฮะใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ปกติหมดเลยนะครับเบรกดีนะครับ ปูดปาร์ต นะฮะปูดปาร์ตเลยนะครับ ขับดีมากนะครับ ลูกค้าที่ต้องการเน้นรถตักที่เอาไปใช้เน้นงานไวเนี่ยรอบไวๆนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ นี่นะ ปูดปาร์ตนะครับปูดปาร์ตนะครับเหยียบเป็นพุ่งเป็นพุ่งนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว ZW หนึ่งร้อยสี่สิบ ห้า บี คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันต่อนะครับเป็นในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเขาจะใช้เป็นตัวเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับรหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง นะครับลูกค้าครับอ่าแล้วก็ในฝั่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบก็แห้งๆดีนะครับเนียนๆไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูในฝั่งของหัวฉีดด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับพอเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะเสียงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างเงียบนะครับอ่าอันนี้ก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับยืนห่างประมาณเมตรเดียวนะครับเนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองดูสภาพใกล้ๆกันนะครับว่าในฝั่งของหัวฉีดของเขาเนี่ยเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับไป อ่าเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับเรื่องกรองเรื่องอะไรของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับหาได้ง่ายแน่นอนนะครับโอเคฮะและนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว ZW หนึ่งร้อยสิบ ห้า บี คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW หนึ่งร้อยสิบ ห้า บี คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรด้านบนขวามือได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะอ่ามันจะเป็นเบอร์โทรอัดโดยตรงเลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งกันให้กับลูกค้าทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับและก็จะส่งไปพร้อมกับวิดีโอนะครับแล้วก็รูปละเอียดละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเนี่ยนะคันนี้นะครับมาสวยพร้อมใช้นะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับท่านใดที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว HITACHI ZW หนึ่งร้อยสิบ ห้า บี คันนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ